เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องบินเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงชี
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม B A N K K P แก้วนะครับ <coughs> อืมหยอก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  นะครับ ก็ อยู่ rank King แล้วนะครับนี่ เงียบ rank King เออไปนะมาเล่นด้วยกัน ว่า rank King มันจะเป็นไง ดาบก็เท่นะบอกเลย ดาบ rank King นี่โคตรจะสวย โอ้เจอดาบ rank King อีกแต่อยู่ rank rank อะไรวะ มองดู rank เขาครับ <laughs> ที่ได้ดาบ rank King นี่ดูดู rank เขานะ มีดาบ rank King ได้ไงครับเนี่ยบอทอะเป่า ดูเดี๋ยวดู rank เขา โอ้ไม่ มึง ทุยนาย มีดาบ rank King ได้ยังไง rank นาย ยังไม่รู้ว่าเท่า rank King หรือยังเนี่ย ดูเดี๋ยวครับ สีทองขนาดนี้ rank อะไรครับ rank กัวเปล่า <laughs> โอ้ยมี rank บอลอยู่ใกล้ๆด้วย เฮ้ยเขามีดาบ King ได้ไงวะน่าจะเป็นบอท ไอ้พวกบอทขี้โกง อ่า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  นี่ rank King มาแล้ว rank King มาแล้วเดี๋ยวมึงจะลอง อะอะอะอ๋ออย่าอย่าอย่าอยากตาย เฮ้ยเขาห้าวจริงคนนี้ เฮ้ย ผมมีสิทธิ์แตกว่าไงอ่ะทุยมีสิทธิ์แตกด้วยนะ เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย มันจะดักกลัวเออ ชนะ rank King เนี่ยก็ต้องอย่างผมสิครับดู rank เออ ดูดาบ ดาบ rank King ดาบ rank อื่นอะ มันต้องดูโฆษณาเอาอะเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีแปดอันเลยเหรอ มึงจะโหดไปไหม มึงมีแปดอันเลยนะดาบคิงกูยังมีแค่เจ็ดอันเอง อันนี้ก็แปดอันอันนี้แปดอันโอ้ยเหมือนพระอาทิตย์เลยอันนี้ อันนี้ซื้อไม่ได้ ขอไปสำหรับคำหยาบนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เรียกว่าไอ้งกเชียเมื่อกี้ เฮ้ย มึงจะดักกูละ มึงดู เฮ้ย แต่ค่ะแม่งวะ ขอไปสำหรับคำหยาบ
เงียบเลยค่อยจะกลับมาที่เดิม
อุ้ยพวกมึงจะมาดักกันทำไมวะเดี๋ยวฆ่าทิ้งเลยอะไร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 มือห้าวะ ดูกันเน่ อะไร ห้าวหลาห้าวหลา มึงห้าวหลา เอามึงห้าวหลา ฮะมึงห้าวหลา เออ คิ้วมึงห้าวเลยอะ ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่บ่าว โอ้ยอืมนี่มันน่าตบจริงๆแบบเนี้ย <laughs> นี่นี่นี่หน้ามันไส้หน้ามันไส้ หน้ามันไส้ หน้ามันไส้ หน้ามันไส้เป็นไง อืมมึงดักคิดจะดักเหรอคิดจะดักแล้วมึงคิดว่าจะทำอะไรกูได้ เดี๋ยวตายหรอก มึงดู ฉันไม่อยากแพ้อย่ามาซ่า นี่นี่ นี่นี่หน้ามันไส้หน้ามันไส้ หน้ามันไส้หน้ามันไส้เป็นไงอืมดักคิดจะดักเหรอคิดจะดักแล้วคิดว่าจะทำอะไรกูได้ เดี๋ยวตายหรอกมึงดู ฉันไม่อยากแพ้อย่ามาซ่า ไม่อยากแพ้อย่ามาซ่านะไอ้หนู เป็นไงครับวันนี้คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ไม่อยากเล่นอะไรให้มันยาวมาก สำหรับวันนี้ก็ขอ กันไปก่อน